ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ เจ้าภาพมีเวลาถ่ายนะ กฐินครับสามัคคีครับ บ้านปฏิวัติครับ นะฮะเดี๋ยวจะภาพขึ้นนั่งรถแล้วครับ ครับ บรรยากาศนะชาวบ้านฮะ บรรยากาศความสุขครับ